วันนี้ผ่านมาเจอผึ้งกับรังนกที่อยู่คู่กันอีกแล้วท่านผู้ชม มีหลายรังนะครับ 10 กว่ารังนะครับผม ก็เกาะคู่กับผึ้งหลวงเลยนะครับ ผมยืนถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งก็เห็นเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยกระจาบ ที่มีน้องๆถามผมว่ากระจาบอกลายกระจาบธรรมดามันหัวมันเหลืองเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องสังเกตตรงอกนะครับ ถ้าเป็นกระจาบอกลายเนี่ย สังเกตอกตัวนี้มันจะนวลๆนะครับ นี่คือกระจาบธรรมดา ซึ่งทำรังเนี่ย ใหญ่แล้วก็สวยกว่าทุกกระจาบนะครับ แต่ถ้าเป็นกระจาบอกลายอะ อย่างที่ผมถ่ายไปที่ทำเลี่ยน้ำต่ำๆนะครับ อันนั้นก็เล็กกว่า แต่ก็ทำรังคล้ายๆกันนะครับ แต่การปานีตสู้เนี่ยนะครับ เจ้าชุดนี้ไม่ได้นะครับ กระจาบธรรมดานะครับ คือจะทำรังงดงามมากเลย แล้วดูเจ้านี้นะ เจ้าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันลื้อนะครับ ผมก็แปลกใจ ผมก็ยืนถ่ายอยู่เนี่ยนะว่า เอ๊ะ ทำไมมันลื้อทำไมนะครับ หรือประเด็นหนึ่งนะครับ ลูกเต้าเกิดไปหมดแล้ว ชุดหนึ่งนะครับ ออกบินไปหมดแล้ว ทีเนี้ย มันก็จะลื้อทิ้ง แล้วก็สร้างใหม่ นะครับ เพราะว่าที่ผมเข้าไปดูใต้กกเนี่ย มีรอยกัดทิ้งลงมานะครับ 5-6 ลังครับผม ไม่ใช่ลมตีขาดนะครับ มีร่องรอยของการกัดตรงขั้วข้างบนนะครับ คือขาดวิ่นเลย หล่นลงมานะครับ คือกระจาบตัวผู้มันกัดทิ้งมานะครับ แสดงว่าลูกออกบินไปชุดหนึ่ง รังจะผุเปื่อยนะครับผม และดำนะครับ นั่นคือที่มันทิ้งรังแล้วเนาะ ทีนี้มันก็จะสร้างใหม่นะครับ ถ้าผึ้งรังนี้ยังอยู่ มันก็จะแห่อพยพกันมาเนี่ย มาทำนะครับ มาทำอยู่ห้อมล้อมผึ้งเลยนะครับผม คือมาที่หลังว่ากันเถอะ ผึ้งเกาะนานมากนะครับ แล้วก็น้องๆผึ้งทรงนี้แก่นะครับผม เพราะว่ากระจาบจากที่ผมดูใต้กกเนี่ย รวมทั้งรังที่ยาวๆเนี่ยนะครับ กระจาบทำรังก็ใช้เวลาอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นผึ้งรังนี้ ให้เดาเลยว่าเกาะมาประมาณ ไม่ต่ำกว่า2 เดือนนะครับผม อย่างเงี้ยนะฮะ คือแก่แล้ว แต่มันอยู่นะผม ก็คือว่าอาหารมันน้อยมันก็เกาะรออาหารอะไรอย่างเงี้ย หากินไปเรื่อยนะครับ ถามว่าเราดูตัวตามมาเจอเนี่ย ได้นะครับผม เพราะมันออกหากินเหมือนกันนะครับ หาเกสรบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผม ถามว่ามีน้ำไหมก็พอมีแต่ไม่เยอะนะครับ ก็เลยไม่ขยับขยายรังนะครับผม รอให้ฝนลงเยอะๆ ดอกหญ้าดอกไม้ออกเยอะๆ ผึ้งถึงจะขยายนะครับผม อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง <laughs> มาปนกับกระจาบเลยนะครับ เรื่องผึ้ง นะครับ พอสอบถามได้นะครับผม เรื่องผึ้งหลวงนะครับ เพราะอาชีพผมเนี่ยคือหารังผึ้งอยู่แล้วนะครับ ส่วนกระจาบก็เราก็เฝ้าดูมันบ่อยๆเนาะก็เลยได้ศึกษาไปกับมันด้วยนะครับ แต่มันคู่กันครับผมถ้ามันเห็นรังผึ้งเมื่อไหร่ถึงฤดูวางไข่เนี่ยกระจาบจะ แห่อพยพกันนะครับ มาทำอยู่ห้อมล้อมอยู่รังผึ้ง นะครับ เพื่อป้องกันศัตรูที่จะทำลายรังของเขานะครับผมประมาณนั้น ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบรรยายแค่นี้นะครับผม ที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ สรุปนะครับผมเคยสรุปไปคลิปหนึ่งนะครับ ผึ้งมาก่อนกระจาบแตนมาก่อนกระจาบนะครับผมหรือว่ามิ้มมาเกาะก่อนกระจาบพอกระจาบเห็นพวกผึ้งพวกมิ้มเนี่ย พอที่จะทำรังได้นะครับเขาจะไปรีบพากันไปทำรังนะครับผมเนี่ยอย่างต้นเนี้ย อันนี้อยู่ที่เนินวัดนะครับ ไม่มีใครตีนะครับผมผึ้งกระจาบอันนี้ก็ใครผ่านไปมาผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นอยู่ครับ ถนนผ่านใต้กกเลย นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งสวัสดีครับผม